สวัสดีเด้อผมตั้มโคราชนะครับวันนี้จะมานำเสนอคลิปการตัดแต่งสนทรายนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ <laughs> การตัดแต่งสนทราย สำหรับใครหรือ FC คนไหนที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วย ยังไงFC ชวนชมก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับชวนชม มาให้ชมอีกนะครับผมและสวนทรายแต่ช่วงนี้ที่ทำสวนทรายเพราะว่าเป็นช่วงฤดูการตัดแต่งของมันพอดีนะครับผมเลยทำเป็นคลิปของสวนทรายไปก่อนเดี๋ยวชวนชมก็จะตามมาครับผม สำหรับใครที่ สนใจก็ไปชมกันเลยครับผม ใช้กรรไกรซอยคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆมา เก็บรายละเอียดอีกทีหลัง ครับ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับผมก็กระถาง นะครับกระถาง10 นิ้วนะครับแต่ก็ ไม้ก็สมบูรณ์ดีปกติ อยู่ที่ดินด้วยนะครับผมส่วนปุ๋ยจริงๆผม แค่นี้ครับใส่ตะกร้อใส่ตะกร้าครับนี่ตะกร้าแล้วก็ปักไว้ ปุ๋ย16ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ให้นะครับผมให้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ขี้เกียจไม่มีเวลาให้ ก็ใส่แค่ออสโมโคสละลายช้าให้กินครับ แต่ ผมจะลดน้ำเช้าเย็นนะครับสวนทรายครับ ไม้เลยจะสมบูรณ์หน่อยฮะ ครับ ส่วนเรื่องดินเรื่องอะไรก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูก็ตามดูในคลิปได้นะครับผม วิธีเปลี่ยน ดินสนทรายวิธี เทคนิคเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากครับ สนทรายไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ <laughs> ลองหามาเลี้ยงกันดูครับโคราชยังเลี้ยงได้ครับที่อื่นผมว่าเลี้ยงสบาย มันน่าจะชอบ ร้อนๆ แถวนี้ถ้าฝนตกเยอะๆไม่ดีนะครับ สวนทรายโดนฝนเยอะๆไม่ดีนะครับเชื้อรากินนะครับ กิ่งนี้เราผมปล่อยให้ยาวทำอีกช่อนึง ปัญหาที่ควรระวังก็มีแค่เชื้อราครับ เชื้อรากินใบใบจะร่วงนะครับผมแล้วอาจจะมีอาการทิ้งกิ่งเลยครับถ้าเชื้อรากิน แล้วก็จะมี เชื้อแป้งครับมดมากับมดฮะ มดตัวน่ารำคาญเลยครับมันจะมาเยอะมาก จะเกาะขาวๆแล้วจะทำให้กิ่ง เหมือนกิ่งพิการนะครับ แล้วอาจจะทิ้งกิ่งได้ฮะ มันจะฝังตัวอยู่ตาม เปลือกฮะเดี๋ยวผมจะขัดออกฮะแล้ววิธีการขัดออกครับ เอาไว้ก็ไม่มียาเคมีนะครับไม่ได้ใช้ยาครับแต่ถ้าเยอะๆเอาไม่ไหวก็ต้องใช้ยาเหมือนกันนะครับผม แต่ผมก็ยังไม่เคยใช้ยาเหมือนกันฮะ ก็คัดๆออก ผมก็ใช้เคมีก็ใช้วิธี ใช้ฟูรดานกันมดนะครับ รองก้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันขึ้นมาหรือโรยหน้าก็ได้ครับ ถ้ามันขึ้นมาเยอะ ครับ จัดมดนี่กำจัดยากนะมันมาประจำ แต่วิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้มันขึ้นเลยก็ ใช้ถาดรองน้ำเลยครับ อันนี้ชัวร์ 100% คือใช้ ถาดใส่น้ำแล้วก็เอาไม้วางตรงกลาง <laughs> มดไม่มีทางขึ้นได้ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ซอยกระชับพุ่มเข้าไปอีกนะครับผม ลักษณะการซอยก็จะซอยโค้งๆอย่างนี้นะครับ ให้เป็นสลีโค้งๆนะครับ กิ่งข้างในก็จะมีนะครับ จากข้างในออกมาแบบนี้ พยายามอย่าทำ กิ่งทับซ้อนกันเยอะครับ เพราะข้างในมันจะ แดดไม่ถึงแล้วมันจะทิ้งกิ่งได้นะครับ ฉะนั้นอย่าปล่อยฟูนานจนเกินไปจนไม้ข้างในทิ้งกิ่งนะครับ เพราะมันจะโดนข้างบนบดบังอย่างกิ่งนี้ อาจจะบังกิ่งนี้ได้ ถ้าปล่อยไว้นานๆกิ่งข้างในจะทิ้ง เดี๋ยวเราจะแก้ลำบาก จริงๆก็มีวิธีแก้ก็คือ ถอยไม้ครับ แต่เขาก็ไม่นิยมถอยกันนะ <laughs> เขาก็เสียดายเท่ากับเริ่มไปนับใหม่ฮะ แต่ถามมันแตกไหมมันก็แตกต้นไม้ไม่ได้ตายนะครับ ก็คือเราแค่ถอยกิ่งไปทำกิ่งใหม่เฉย วิธีการ กิ่งเยอะคัดออกได้เลยนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไป ด้านล่างเราไม่เอานะตัดทิ้ง ใช้วิธีปัดปัดปัดนะครับ ให้กิ่งมันออกมา บางทีมัน ซ่อนอยู่ข้างใน ครับ ยิ่งตัดยิ่งแน่นครับ ต้องขยันซอยครับ ซอยบ่อยๆ ถ้าจะทำพุ่มก็คือต้องซอยครับ แต่ก็เน้นความสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับ ไม้ไม่สมบูรณ์อย่าไปซอยสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผม ไม้ไม่สมบูรณ์ผมไม่ทำการ <laughs> ซอยไม่ทำอะไรครับ ต้องดูที่ระบบรากก่อนเลยครับ ถ้าไม้ไม่สมบูรณ์เนี่ย Bonsai รากน่าจะมีปัญหาแล้วครับ ถ้าไม้ไม่สมบูรณ์ ก็ทำการเปลี่ยนดินฮะบำรุง V1 ครับถ้ามีฮะก็ใช้ ผมบำรุงไม่ค่อยได้บำรุงครับ V1 ก็ไม่ได้บำรุงอะไร แต่ถ้าไม้โทรมๆก็มีบำรุงบ้างครับ ถ้าต้นไหนแบบรอแลรอแลก็ บำรุงบ้าง ต่อไปผมจะ มาเช็คตรงนี้ครับ ผมดูแล้วตรงนี้มันตายฮะมันน่าจะทำซากได้ฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะแข็งละตายมันตายแล้ว ผมจะใช้ไม้ติม <laughs> ผมเรียกไม้ติม ก็เป็นไม้ไปขูดซากนะครับอันนี้ไว้ขูดดูครับว่าตรงไหนตายตรงเส้นไหนเป็นเส้นไหนตายครับตรงไหนตายเราจะได้มาแต่งซากครับส่วนการแต่งเดี๋ยวมาพูดกันทีหลังนะครับเดี๋ยวมาขูดหา เจ้าซากก่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ขูดให้ถึงเนื้อไม้เลยนะครับถ้าตรงไหนตายครับ เอาส่วนที่แห้งๆออกครับ ขูดเสร็จแล้วใช้เครื่องขัดอีกทีนึงครับแต่ก่อนจะขัดผมจะแต่งก่อนนะครับแต่งรอยตัดนะครับพวกอย่างเงี้ยรอยตัด ผมจะไม่แต่ง ซากทั้งหมดจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติทั้งหมด ผมจะแต่งแค่ส่วนตรงรอยตัดนะฮะให้มันกลมกลืนครับ แต่งเฉพาะส่วนนะครับไม่จำเป็นต้องแต่ง ขัดให้มันทั้งต้นนะครับมันจะดูไม่ธรรมชาติครับมันดูเป็น แข็งๆมันเหมือนรอย แต่บางคนก็ชอบขัดชอบแต่งอันนั้นมันแล้วแต่รสนิยมนะครับแต่ผมก็ ตัวผมไม่ชอบผมชอบ ลายธรรมชาติครับผมจะเก็บลายธรรมชาติไว้ทั้งหมด ผมจะแต่งแค่ส่วนของปลายที่เป็นรอยตัดรอยอย่างเงี้ยคือมองดูรู้มันเป็นรอยตัด แล้วก็แต่งแค่เฉพาะรอยตัดตรงส่วนที่เป็นรอยตัดอย่างเงี้ยฮะ ก็แต่งเข้าเล็กน้อยครับไม่ต้องแต่งเยอะ แต่งเยอะมันจะดูเหมือนไม้ประดิษฐ์นะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะไม่ได้ห้าม แต่ ส่วนตัวผมว่ามัน <laughs> ดู มองดูคือรู้ว่ามันใช้มือแต่งนะครับ คือใช้ ประดิษฐ์แต่ผมก็มีนะ <laughs> ตอนช่วงหัด แกะซากใหม่ๆก็เขาบ้าแกะก็ต้องแกะ <laughs> ครับได้เครื่องมาก็ซัดเลยฮะ แต่ง พอไปนานๆเลยโอ้มันดูรู้เลยว่าเป็น ร่องรอยการแต่งมันไม่ใช่ร่องรอยของธรรมชาติครับเราต้องการร่องรอยของธรรมชาติเก็บรักษามันไว้เก็บรักษารอยธรรมชาติเอาไว้ให้มากที่สุด ครับ แต่ผมไม่ได้ยุนะว่าอย่าแต่ง คือแต่งได้ครับแต่ง ตามสไตล์ของแต่ละคนนะฮะอันนี้คือสไตล์ผมผมแค่บอกสไตล์ผมเฉยๆ ว่าสไตล์ผมคือจะแต่งไม่เยอะแต่ง บางส่วนเล็กๆน้อยๆต่อไปเป็นการขัด แต่งซากก่อนนะครับผมเราค่อยขัดทีเดียวเลย ครับ ก็จะมีอุปกรณ์ มีเราเตอร์นะครับอันนี้ไว้ขัดเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะ ก่อนอื่นก็ต้องใช้แว่นด้วยนะครับ ป้องกันอันตรายก่อนครับตัวนี้ ป้องกันสายตัด ครับผมจะเป็นหัวตัวนี้นะครับหัว อมยิ้ม <laughs> อันนี้เล็กสุดแล้วฮะ แกน3 มิลครับ จะแต่งเฉพาะรอยตัดนะครับผม ครับอย่างนี้เราไม่เอาตัดทิ้งได้เลยครับ ระวังมันสะบัดด้วยนะครับ ครับต่อไปใช้หัว อันนี้ผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือรอยตัดจะหายไปแล้วฮะ รอยตัดเราจะหายไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาขัดครับขัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาดูขัด ผมใช้ นี่ แกน3 มิลนะครับเป็น เส้นทองเหลืองครับนี่ โอเคครับออกประมาณนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันลงลายซัลเฟอร์ต่อครับก่อนเลิกลงลายซัลเฟอร์นะครับผม ก็ให้ ฉีดน้ำสักเล็กน้อยครับ ฉีดน้ำทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีก็ได้ครับ เพื่อให้ ลายซัลเฟอร์ ซึมเข้าเนื้อไม้นะครับ ครับก็ลงลายซัลเฟอร์นะครับผม ครับ นี่ลายซัลเฟอร์นะครับนี่ตัวนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้ครับ หลังจากทิ้งไว้ก็ประมาณตัวนี้5 นาทีนะ ก็เอา ลงลายซัลเฟอร์ได้เลย นี่ลงครั้งแรกก็จะออกยังไม่ขาวดีนะครับมันจะออกเหลืองๆนะฮะครั้งแรกในต้น ลายซัลเฟอร์นี่กลิ่นหอมมากครับ ครับยังไงก็ การหายใจนิดนึง <laughs> มันแรงครับกลิ่นมันแรง ก็เหมือนส้วมแตกนะครับกลิ่น ไม่ใช่คนทำตนนะ <laughs> ไม่มีใครตนนะครับ เป็นกลิ่นเฉพาะของมันนะฮะเป็นกำมะถัน ก็แบ่งๆกันดม เอาไป ครับ ก็งานชิ้นเล็กก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะฮะ งานใหญ่ก็เพิ่มขนาดพู่กันนะฮะ ผมก็ใช้เบอร์นี้ เบอร์8กำลังเหมาะมือ เล็กกว่านั้นก็ จะทาหมด อันนี้เบอร์8นะฮะ นี่ จะประมาณนี้ ซอกลึกๆ แย่เข้าไปฮะ แย่เข้าไป ก็ทาเสร็จก็ทิ้งไว้นะครับ สักชั่วโมงนะ เอามาทาทับอีกสักที เอาแห้งดี ทิ้งไว้ได้นานก็ได้ครับ 2 ชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่ รอบที่2คือเราจะ ดูแค่มันแห้งแล้วก็มา ทาเพิ่มได้ครับ อีกสักรอบ เพื่อความขาวนะครับ จะได้ขาวๆ มันจะไม่ได้ขาวเวอร์นะครับ ไม่ใช่งานสีนะ <laughs> อย่าเอาสีมาทานะครับ อันนี้บอกหลายรอบแล้วครับ อย่าเอาสีมาทา ครับ สีมันหลอกตานะครับ มันไม่ธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริงๆมัน ไม่ได้เป็นเหมือนสีทาบ้าน อันนั้นเป็นงานประดิษฐ์เลยนะครับ ถ้าเอาสีทาบ้านมา ครับ รอบแรกอะยังไม่ขาวมากนะครับ มันยังขึ้นเหลืองๆ อีกสัก2รอบ3รอบครับ จะออกขาวๆนวลๆฮะ สีเป็นธรรมชาติดีครับ